เ้าดีเอาช้อนเลยเอาช้อนเลยเอาช้อนเลยเอ่อเอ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 อหกหกหกไปอีกท้อนหกหกหกแล้วอ่ะแต่ยังไม่เคยตกลงพ้นคลาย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 โอ้ยโอ้ย